สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบลอีกเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ เรื่องที่เบลจะนำมาอ่านก็อยู่ในหนังสือธรรมปฏิบัติเล่มที่ 43 นะคะ อยู่ที่หน้า 24 ค่ะ เรื่องเสาตกน้ำมัน ท่านผู้อ่านทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพบกับจุไลกับคุณป้าน้อยตามเดิม เรื่องราวก็มีอยู่ว่าเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2533 วันนั้นจุไลได้เข้าฟังหลวงปู่คุยกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท แต่ถ้าว่าจริงๆแล้วหลวงปู่ก็ป่วยมาก ท่านบอกว่าท่านเสียดท้อง เสียดหน้าอก แล้วก็ปวดศีรษะ แล้วแถมเท้าเขาเรียกว่าเป็นโรคเกาต์เจ็บมาก ต้องเดินตะแคงเท้า เมื่อถึงเวลาท่านก็ขึ้นไปคุยกับแขก รับแขกตามปกติ หนูถามท่านว่าทำไมหลวงปู่จึงทนมารับแขก ท่านก็บอกว่าบรรดาแขกทุกคนที่มาด้วยศรัทธา และการมานี่ทุกคนก็ต้องจ่ายทรัพย์สิน อย่างน้อยที่สุดเสียค่าพาหนะ คือค่ารถ ค่าเรือ และค่าอาหาร ต้องละทิ้งการงานมา ถ้าอยู่ที่บ้านก็ทำประโยชน์ใหญ่ได้ ประโยชน์ใหญ่ก็ตาม ประโยชน์เล็กก็ตาม ได้ทำ ประการที่2ถ้าเขาไม่ทำงานไม่สร้างประโยชน์ก็ได้มีโอกาสพักผ่อน ในเมื่อทุกคนมาด้วยศรัทธาแบบนี้ ถึงแม้ว่าท่านจะป่วยหนัก ถ้าไม่เกินวิสัยพอที่จะลงได้ก็ลง แล้วหนูก็ถามหลวงปู่ว่า เวลาที่หลวงปู่คุยกับแขก ทำไมหลวงปู่หัวเราะดังบ้าง แล้วก็พูดยิ้มแย้มแจ่มใส มีอาการคล้ายกับว่าไม่ป่วยเลย หลวงปู่ท่านก็ตอบว่าท่านใช้ขันติคือความอดทน เพราะว่าคนทุกคนถ้าเห็นเจ้าของบ้านหน้าซีดหน้าเซียว และมีอาการไม่ปกติ คนที่มาทุกคนก็ใจไม่สบาย ฉะนั้นหลวงปู่ท่านจึงอดทนว่ายินดีรับ ทำให้ทุกคนชื่นใจ แล้วหนูก็ถามท่านว่าหลวงปู่เวลาที่แขกขึ้นไปก็ทักยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคน ท่าทางสดชื่น ถ้าอย่างนี้ทุกคนเขาก็เข้าใจว่าหลวงปู่ไม่ป่วย หลวงปู่ท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคน ถ้าเขาเห็นว่ามีอาการสดชื่นเขาก็คิดว่าไม่ป่วย แต่ความจริงเราป่วย ขึ้นชื่อว่าความป่วยมีเป็นประจำหลวงปู่ทุกวัน แต่วันนั้นคุณป้าเจ้าคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาถามหลวงปู่ว่าที่บ้านเพื่อนเขา เขาบอกว่าเขาอยู่กรุงเทพ หลวงปู่ก็ไม่ได้ถามชื่อเขา และหนูก็เลยไม่รู้จักชื่อ แล้วอยู่ถนนไหนหนูก็ไม่รู้จัก ก็เป็นอันว่าเขาบอกว่าที่บ้านเพื่อนของเขามีน้ำมันไหล หลวงปู่ท่านก็ซักถามว่าบ้านอยู่ใกล้ปั๊มหรือเปล่า เขาบอกว่าเปล่า เขาก็ยืนยันว่าบ้านเพื่อนของเขามีน้ำมันไหลตามเดิม ก็ทำให้ทุกคนมีความเข้าใจว่าคิดว่าน้ำมันอาจจะไหลรั่วจากแป๊บของปั๊ม หรือว่าน้ำมันจะไหลมาจากดิน ไล่ไปไล่มาก็ปรากฏว่าที่พื้นเรียกว่าที่ไม้ตรง ไม้ตรงด้านส้วมของเขามีน้ำมันเยิ้มแล้วก็ไหลออกมา ก็เป็นอันว่าในที่สุดก็ได้ความว่าบ้านนั้นมีเสาหรือมีไม้ตกน้ำมัน ทีนี้ปัญหาไม้หรือเสาตกน้ำมันนี่คุณป้าเจ้าคะ คุณป้าทราบไหมว่าอานุภาพมากน้อยเพียงใด หนูได้ยินข่าวเขาเล่ากลือกัน หนูเป็นเด็กก็ไม่เข้าใจนัก เขาบอกว่าบ้านไหนมีเสาตกน้ำมัน บ้านนั้นผีดุ แล้วก็เสาตกน้ำมันนี่หมอก็ปราบยาก คุณป้าน้อยก็บอกว่าป้าได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกัน และคุณป้าก็ถามว่า แล้วหนูไปฟังหลวงปู่ท่านพูดว่าอย่างไร จุไลก็บอกว่าขณะที่หนูฟังไปเมื่อหลวงปู่ท่านมีความเข้าใจทีแรกท่านก็คิดว่าน้ำมันไหลมาจากปั๊มหรือจากท่อจากแป๊บที่แตก เป็นนั้นว่าบ้านนั้นมีเสาตกน้ำมัน หรือมีพลึงตกน้ำมัน เป็นเหตุให้เจ้าของบ้านกลัว กลัวผี แล้วก็คิดว่าคงจะหาหมอขับผีมาแล้วกระมัง แต่คงไม่สำเร็จ และบางโอกาสเขาบอกว่ามีคนมายืนแสดงให้ปรากฏ เป็นคนผู้ชายรูปร่างกำยำล่ำสัน แต่บางทีก็มีผู้หญิงมาแสดงให้ปรากฏแต่การปรากฏก็เข้าใจว่าครึ่งหลับครึ่งตื่น ในตอนนั้นไม่ได้หลับตาแท้ ในเมื่อหลวงปู่ท่านทราบ ท่านก็บอกว่าเรื่องเสาตกน้ำมันนี่ฉันพบมาหลายแห่ง ฉันเองฉันก็ไม่มีความเข้าใจเหมือนกัน แต่เรื่องที่มีความสำคัญมีอยู่เรื่องหนึ่ง คือท่านบอกว่า ตอนสมัยปีพ.ศ. 2501 ในสมัยพ.ศ. 2501 เมื่อปีพ.ศ. 2500 ท่านป่วยหนัก ไปรักษาตัวที่กรมแพทย์ทหารเรือที่กรุงเทพ หลังจากนั้นรักษาอยู่ปีเศษ อาการดีขึ้นแล้วก็มาพักฟื้นที่วัดชิโนรสที่คลองมอน เวลานั้นท่านบอกว่ามีพระองค์หนึ่งไปขออนุญาตทางสถานีวิทยุ ขอพูดเรื่องธรรมะ และก็มามอบหมายให้ท่านไปพูดที่สถานที่หนึ่ง คือสถานีวิทยุกองพลหนึ่ง วันนั้นท่านบอกว่าท่านเตรียมตัวจะไปสถานีวิทยุ กำลังนั่งเขียนหัวข้อที่จะพึงพูด กำหนดหัวข้อไป5หัวข้อ ถ้าพูดหัวข้อเดียวยังไม่หมดเวลา ก็ต่อหัวข้อที่2เป็นต้น ถ้าตอนไหนหมดเวลาตอนนั้นก็เลิก ขณะที่คิดและกำลังเขียนหัวข้อบางหัวข้ออยู่ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ 30 ปีเศษๆรูปร่างหน้าตาสวดทรงดี และเธอก็ถือพานดอกไม้ธูปเทียนมา แต่ว่ามองดูหน้าแล้วรู้สึกว่าใจไม่สบาย หน้าไม่ปกติ พอมาถึงหลวงปู่ท่านก็ปากกล้า ท่านก็ถามว่า หนูมีธุระอะไร ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าที่บ้านฉันมีเสาตกน้ำมันอยู่ต้นหนึ่งฉันไปหาหมอดูที่เป็นพระก็ดีไปหาหมอดูที่เป็นฆราวาสก็ตามมีหลายหมอดูพูดอย่างเดียวกันว่าขอให้รื้อเสาต้นนั้นทิ้งไปเสียแล้วก็หาเสามาเปลี่ยนใหม่ หลวงปู่ท่านก็บอกว่าท่านคิดในใจว่าการจะรื้อเสาร่วมในทิ้งในวงเล็บบ้านสองชั้นไม่ใช่ของง่ายนักอาจจะทำได้แต่ว่าเจ้าของบ้านจะเสียสองอย่าง 1. เสียเสาเสียไม้เสียค่าแรงงานค่ารื้อและประการที่2ต้องซื้อของมาใหม่ แล้วก็เสียค่าแรงค่าทำท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะหนูเขียนมาสัก3ข้อที่มีข้อข้องใจแล้วก็ใส่ไว้ในพานดอกไม้ธูปเทียนวางไว้ตรงนี้แหละพรุ่งนี้ฉันจะเขียนให้ ถ้ามีเรื่องอะไรพอจะทราบได้ก็จะเขียนให้อธิบายให้ฟัง ถ้าตามความสามารถและถ้ารู้ก็บอกถ้าไม่รู้ก็ไม่บอกแต่ว่าอีกประเดี๋ยวหนึ่งฉันจะไปสถานีวิทยุกองพลที่1หญิงคนนั้นก็เขียนให้เมื่อเขียนแล้วเธอก็ลากลับไป ตอนนางไม้ขอบุญ หลวงปู่บอกว่าหลวงปู่ก็เอาพานมาวางไว้บนโต๊ะเขียนหนังสือก็เริ่มคิดหัวข้อที่2ถ้าเราพูดหัวข้อที่1จบเวลายังไม่หมดหัวข้อที่2เราจะใช้อะไรแต่พอคิดพอกำลังจะจรดปากกาก็ปรากฏว่าโต๊ะเขียนหนังสือสะเทือนเสียงดังปั้งเหมือนกับของหนักหล่นลงมามันเป็นเวลากลางวันครั้นมองมาดูก็ปรากฏว่ามีหญิงสาวรูปร่างหน้าตาสวยและแต่งตัวแพรวๆเป็นระยับใส่ชฎาเหมือนลิเกแสงสว่างรู้สึกว่าสวยมากพอมองเห็นหน้าเธอเธอก็ไม่ยิ้มตอบหลวงปู่ยิ้มให้เธอก็ไม่ยิ้มตอบเธอพูดสวนออกมาว่า ฉันทำผิดคิดร้ายอะไรทำไมจึงจะต้องมาไล่ฉัน หลวงปู่ท่านก็แปลกใจว่าเอ๊ะ หญิงคนนี้เราไม่เคยเห็นและมานั่งบนโต๊ะหนังสือนี่มันก็ผิดลักษณะของคนธรรมดา และการแต่งตัวของหญิงคนนั้นก็ไม่เหมือนชาวบ้านทั้งตัวทั้งเสื้อทั้งผ้าแพรวๆไปด้วยเพชรแล้วก็สวมชฎาถ้าเป็นพระเอกลิเกหรือนางลิเกเขาก็ไม่มาเวลานั้นถ้าเวลามาจริงๆก็ต้องขึ้นทางบันไดต้องเห็นนี่ขึ้นมานั่งบนโต๊ะ หลวงปู่ท่านนั่งที่เก้าอี้มันต่ำกว่าก็ถามว่าเดี๋ยวก่อนคุณคุณมีธุระอะไรคุณเป็นใครบอกกันก่อนสิแล้วเรื่องราวที่พูดมันเป็นอย่างไรกันใครขับใครใครไล่ใครฉันยังไม่ทันขับฉันยังไม่ทันไล่เวลานี้ฉันกำลังจะเขียนหัวข้อไปพูดที่สถานีวิทยุกองพลที่1และเรื่องหัวข้อนี้ก็ไม่ใช่หัวข้อจะไล่ใครมันเป็นธรรมะธรรมดา แล้วเธอก็ตอบว่าฉันเป็นนางไม้ของบ้านที่เขานำดอกไม้ธูปเทียนมานี่แหละที่เขาบอกว่าเสาตกน้ำมันเขาไปดูที่ไหนก็ตามฉันก็ตามไป หมอพระก็ดี หมอฆราวาสก็ดี ทุกรายบอกว่าให้ถอนเสาทิ้งไปเสีย และให้เปลี่ยนเสาใหม่ พอดีผู้หญิงคนนี้สามีก็เป็นเรือเอกเป็นนายทหารเรือ เวลานี้สามีของเขาไปรบที่เกาหลี ฉันก็ให้การคุ้มครองเรื่องอาวุธ จะไม่ให้มีการต้องกายเขาเลย เขาจะไม่บาดเจ็บเพราะอาวุธ แล้วก็จะไม่เป็นโรคร้าย นี่ฉันก็ช่วยเขาทุกอย่าง และที่บ้านฉันก็ไม่เคยแสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่งให้ปรากฏให้เขากลัว ตามปกติก็ตั้งใจช่วยการหาลาภสักการะ ถ้าสิ่งใดถ้าไม่เกินวิสัยที่ฉันจะช่วยได้ ฉันก็ช่วย แต่เวลาฉันพูดเขาก็ไม่ได้ยิน ฉันแสดงตัวให้ปรากฏเขาก็ไม่เห็น ก็รวมความว่าการที่ฉันช่วยมันเป็นการปิดทองหลังพระ ในเมื่อฉันช่วยขนาดนี้ทำไมต้องมาไล่ฉัน หลวงปู่เล่าต่อไปให้หญิงคนนั้นฟัง และคนวันนั้นแขกที่มาที่รับแขกประมาณสัก300คน มาไกลจากกรุงเทพบ้าง มาจากประจวบคีรีขันธ์บ้าง มาจากบุรีรัมย์บ้าง มาจากเชียงใหม่บ้าง ส่วนใหญ่ก็เป็นคนกรุงเทพและชาวนครสวรรค์บ้าง ในเมื่อคนนั้นพูดแบบนั้น หลวงปู่ท่านก็ถามว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เรื่องเธอบรรยายมานี่ก็ดีแล้ว ฉันก็ทราบว่าเธอคือนางไม้ใช่ไหม เธอก็ตอบว่าใช่ ก็ถามว่าทำไมถึงแสดงอาการตกน้ำมัน เธอก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา เธอไม่ตอบเป็นอย่างอื่น ในเมื่อเธอพูดอย่างนั้นหลวงปู่ท่านก็ไม่ซัก ท่านก็ถามว่า และเธอมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเสาต้นนี้ ทำไมเสาต้นนี้จึงตกน้ำมัน และทำไมเสาต้นนี้จึงเป็นที่หวังหรือที่อาศัยของเธอ เธอก็ตอบว่าตามความเป็นจริงอย่างนี้ เดิมทีเดียวเสาต้นนี้เป็นต้นไม้ในป่า ฉันเป็นลุกขเทวดา มีวิมานแปะยอดไม้ อาศัยยอดไม้เป็นที่อาศัยตั้งวิมาน ทุกขเทวดาถ้าต้นไม้ต้นนั้นล้ม วิมานก็สลาย และจะไปอาศัยต้นไม้ต้นใหญ่ก็หายาก ทั้งนี้ก็เพราะว่าต้นไม้ที่มีแก่น ส่วนใหญ่ก็มีลุกขเทวดาที่เป็นผู้ชายบ้าง ผู้หญิงบ้าง อาศัยกันอยู่มาก ไม่ว่าง ในเมื่อต้นนั้นล้มมา ฉันก็ติดตามไม้ ไม้ไปทางไหน ฉันก็ไปด้วย คำว่าไปด้วยก็ไม่ได้หมายความว่าต้องขี่ท่อนไม้ กำลังใจรู้ ต้องเดินดิน ก็มีความลำบาก ที่พักที่อาศัยที่เป็นวิมานมันก็ไม่มี ก็ต้องอยู่ในที่โล่งแจ้ง ต่อมาเมื่อเขานำไม้ต้นนี้มาทำเป็นเสา เมื่อไม้ตั้งขึ้น ฉันก็มีสิทธิ์เอาวิมานมาแปะได้ จึงอาศัยต้นไม้อันนี้แหละที่เป็นต้นเดิมที่ไม่มีใครแย่ง เพราะฉันเป็นเจ้าของเดิม วิมานฉันก็ทรงตัวอยู่ได้ แต่เวลานี้ก็ปรากฏว่าในเมื่อมีน้ำมันไหล เรื่องน้ำมันไหลขอได้โปรดอย่าถามว่าเป็นเพราะอะไร ขอให้ทราบว่าเทวดาก็ดี นางฟ้าก็ดี องค์ไหนถ้ามีอานุภาพพอสมควร อาศัยอยู่ที่เสาต้นใดต้นหนึ่ง ต้นนั้นอาจจะมีน้ำมันไหล เธอพูดแค่นี้ แล้วหลวงปู่ก็ถามต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้นเธอจะให้ฉันบอกกับเจ้าของบ้านเขาอย่างไร เธอก็ถามว่า ท่านจะให้เขาถอนไหมล่ะ หลวงปู่ก็ตอบว่าเรื่องถอนฉันไม่เห็นด้วยเพราะบ้านหลังนี้ปลูกมานานแล้วเพิ่งจะมีการแสดงออกและเจ้าของบ้านไม่ได้บอกว่ามีการรบกวนอะไรฉันกำลังนั่งคิดอยู่ว่าควรจะทำอย่างไรจึงไม่ต้องถอนเสา เธอบอกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเขาบอกว่าไม่ต้องถอนให้เจ้าของบ้านกับฉันเป็นเพื่อนกันดีกว่าดีกว่าประกาศตนเป็นศัตรู หลวงปู่ก็ถามเธอว่าถ้าต้องการเป็นเพื่อนกันให้ทำอย่างไร เธอก็บอกว่าขอให้เจ้าบ้านเขายอมรับเอาอย่างนี้นะถ้าต้องการเป็นเพื่อนกันให้เจ้าของบ้านเขาเอาน้ำหอมมาทาที่เสาตรงจุดที่ตกน้ำมันแล้วเอาทองคำเปลวปิดสักแผ่นหนึ่งก็พอเอาผ้าสีกับพวงมาลัยคล้องการคล้องเสาขอได้โปรดอย่าใช้ตะปูตอกเสาต้นนั้นเว้นไว้แต่ว่าที่เขาทำฝาทำพลึงต้องตีตะปูติดกับเสานั่นเป็นเรื่องหนึ่งต่างหาก แต่ว่าเรื่องการบูชาการตีตะปูให้ใช้เป็นเรื่องอื่นขอให้จงอย่ามี หลวงปู่ท่านก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเขาทำก็คงเป็นของไม่แปลกทำได้เพราะว่าพวงมาลัยก็ดีผ้าสามสีก็ดีทองคำเปลวหนึ่งแผ่นก็ดีน้ำหอมหน่อยหนึ่งก็ดีเป็นของไม่แพงเขาทำได้แน่เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาทำโรงงานยาสูบเวลานั้นโรงงานยาสูบให้คนม้วนด้วยมือแต่ถ้าว่าเธอจะให้ลาภเขาได้หรือเปล่าล่ะ เธอก็ตอบว่าถ้าต้องการให้ลาภก็ต้องทำบุญให้ด้วย หลวงปู่ท่านก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นทำบุญต้องการอะไร เธอก็ตอบว่า ให้เขานิมนต์พระสัก5 รูปนิมนต์ไปฉันเพลอย่านิมนต์ไปฉันเช้าเขาทำโรงงานยาสูบใช้วันเสาร์อาทิตย์ก็ได้เพราะเป็นวันหยุดแล้วก็เวลาที่นิมนต์พระไปฉันที่ต้องไปฉันเพลก็เพราะว่าถ้าหากว่าฉันเช้าเจ้าของบ้านจะวุ่นวายเพราะเวลากระชั้นใช้เวลาทำบุญเพลก็แล้วกันเมื่อทำบุญเสร็จก็ขออุทิศส่วนกุศลให้แก่ฉันฉันจะช่วยให้ลาภ หลวงปู่ก็ถามว่าเธอจะให้ลาภมากหรือลาภน้อยเธอก็บอกว่าบุญบารมีฉันน้อยฉันให้ลาภมากไม่ได้แต่ว่าให้บ่อยๆได้ หลวงปู่ท่านก็ต่อรองบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ทุกเดือนได้ไหม เธอก็ตอบว่าทุกเดือนหรือเกินเดือนละ1 ครั้งก็ได้นั่นคือลอตเตอรี่แต่ว่าต้องเป็นรางวัลปลายๆรางวัลเลขท้าย3ตัวข้างล่างนะหรือว่าเลขท้าย2ตัวอย่างนี้ได้ ก็เป็นอันว่าหลวงปู่ท่านก็ตกลงว่าถ้าอย่างนั้นวันรุ่งขึ้นนี้ฉันจะบอกเจ้าของเขาตามนั้นแล้วเธอก็หายไปหลังจากนั้นหลวงปู่ท่านก็ไปสถานีวิทยุกองพลที่1อันนี้ไม่มีอะไร เมื่อกลับมาแล้วท่านก็เขียนถ้อยคำตามที่พูดกับนางฟ้าคนนั้นไว้พอรุ่งขึ้นมาวันนั้นมันเป็นวันศุกร์พอวันรุ่งขึ้นเวลาเย็นๆประมาณสัก4 โมงเย็นหญิงเจ้าของจดหมาย ถือดอกไม้ธูปเทียนเข้ามา เมื่อมาแล้วหลวงปู่ก็ส่งหนังสือให้แล้วก็คุยกันตามเรื่องนั้นแล้วก็บอกว่าเขาก็คุ้มครองสามีของเธอตัวเธอเองเขาก็ช่วยสงเคราะห์ทุกอย่างให้มีความสุขและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาไม่เคยแสดงอะไรให้ปรากฏใช่ไหม เธอก็ตอบว่าใช่ เวลานี้เขาต้องการจะเป็นเพื่อนกันอย่างนี้เธอจะเอาไหมเธอก็ตอบว่าเธอพร้อมจะทำว่าทองคำเปลว1แผ่นหรือว่าหลายแผ่นเธอก็พร้อมน้ำหอมเธอจะใช้น้ำมันจันทร์แล้วก็ผ้าสามสีพวงมาลัยก็เป็นของไม่ยากตอนให้ลาภ ทีนี้เธอก็อ่านไปถึงข้อการให้ลาภว่าการเลี้ยงพระ5องค์นี่ฉันทำได้แน่แต่ว่าขอแถมได้ไหมขอแถมเป็น9องค์ก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าพระ5องค์นี่หมายความว่าทำให้บุญไม่น้อยกว่า5องค์แต่ว่าเกิน5องค์คงไม่เป็นไรเพราะเป็นการแถมเป็นของดีเธอก็นิมนต์พระทั้งหมด8องค์พร้อมด้วยหลวงปู่อีก1เป็น9ด้วยกันไปฉันเพลในวันรุ่งขึ้น พอวันรุ่งขึ้นเป็นวันเสาร์เธอหยุดงานก็เป็นอันว่าเมื่อเลี้ยงพระเสร็จผลที่ได้รับก็คือว่าลอตเตอรี่ออกงวดนั้นเธอถูกรางวัลเลขท้าย3ตัว9ใบถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว5ใบเธอก็มารายงานให้หลวงปู่ทราบและขอนิมนต์พระไปฉันใหม่อีก9องค์หลวงปู่ก็ถามว่าเลขที่เธอซื้อนี่ใครบอกเจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่มีใครบอกฉันเป็นแต่เพียงมีความรู้สึกว่าเมื่อออกมาจากที่ทำงานพอรับเงินเดือนแล้วออกมาจากที่ทำงานก็เห็นเลขนี้เข้าก็อยากจะซื้อก็เลยซื้อเหมือนกันเท่าที่มันมีตั้งแต่โรงงานยาสูบแล้วก็ดูเรื่อยมาถึงท่าพระจันทร์ก็ได้เท่านี้ก็เลยถูกทั้งหมด เป็นอันว่าเธอก็ทำบุญเลี้ยงพระใหม่ใช้น้ำหอมมาพรมใหม่เอาน้ำมันจันทร์มาทาปิดทองมากแผ่นขึ้นมีผ้าสีแล้วก็ซื้อผ้าไตรจีวรถวายพระรู้สึกว่าการทำบุญหนักขึ้นก็เป็นอันว่างวดต่อไปเธอก็ถูกหวยอีก ก็รวมความว่าหลวงปู่ท่านบอกว่าท่านอยู่ที่นั่น2ปีเป็นนั้นว่าทุกครั้งหลังจากหวยออกหลวงปู่ก็ถูกนิมนต์ไปทุกครั้งเพราะว่าบ้านนั้นถูกหวยทุกงวดแต่ว่าเป็นรางวัลเลขท้าย3ตัวบ้าง2ตัวบ้างก็เป็นการพอเพราะเวลานั้นค่าของเงินสูงก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งยังราคาประมาณ10สตางค์ฉะนั้นการได้เงินเป็นพันก็ถือว่าไม่ใช่เงินเล็กน้อย ท่านก็เล่าให้คนนั้นฟังคนนั้นฟังแล้วเขาก็เข้าใจเขาก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นจะให้หนูไปบอกเพื่อนว่าอย่างไร หลวงปู่ก็บอกว่าเรื่องราวต่างๆที่ฉันบอกมานี้ทั้งหมดมันไม่ใช่วิชาความรู้ของฉันเป็นแต่เพียงประสบการณ์ให้เขาไปทำตามนั้นก็แล้วกันในเมื่อเขาทำตามนั้นจะมีลาภหรือไม่มีจะถูกหวยหรือไม่ถูกนี่ก็มาโทษฉันไม่ได้เหมือนกันเพราะฉันเองก็ไม่ยืนยันแต่ขอให้ทำตามนั้นถือว่าเป็นมิตรกันก็แล้วกันเพราะว่าการมีเทวดาหรือนางฟ้าเป็นเพื่อนนั้นเป็นของดีถ้าเราขอพรเขาถ้าสิ่งใดถ้าไม่เกินวิสัยเขาให้ได้เขาก็ให้เขาช่วยได้เขาก็ช่วย จุไลก็หันไปถามคุณป้าว่า คุณป้าเจ้าคะ คุณป้าเชื่อไหมว่านางไม้มี คุณป้าน้อยก็ตอบว่า ป้าเชื่อหลานรัก เพราะว่าเทวดานี่มีหลายชั้น ชั้นแรกที่ต่ำที่สุดเราเรียกว่าภูมิเทวดา ภูมิเทวดานี่มีวิมานอยู่ภาคพื้นดิน เป็นเทวดาที่เป็นเทวดาชั้นต่ำที่สุดที่ชาวบ้านต่างๆนิยมตั้งศาลพระภูมิกัน ทีนี้เรื่องศาลพระภูมินี่หลานรัก ตามที่หลวงปู่ท่านบอกว่าท่านสัมผัสมา ปรากฏว่าเรื่องศาลพระภูมินี่เป็นแค่การแสดงการยอมรับนับถือระหว่างคนกับเทวดาที่รักษาพื้นที่นั้น เทวดาท่านไม่ได้อยู่บนศาล วิมานของท่านมี ภูมิเทวดานั้นท่านมีวิมาน ท่านก็มีฤทธิ์ตามสมควร และต่อมาเทวดาหรือนางฟ้ารุ่นที่สองสูงขึ้นมาหน่อยคือลุกขเทวดา คำว่าลุกขะหลวงปู่ท่านแปลว่าต้นไม้ เป็นเทวดาประเภทที่อยู่ตามต้นไม้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าห้อยโหนโยนตัวอยู่บนต้นไม้ เป็นเทวดาที่มีวิมาน แต่ว่าวิมานนี้ต้องอาศัยต้นไม้ เอาวิมานแปะไว้นิดนึง แค่แตะนิดเดียว ไม่ใช่ว่าต้องไปตั้งเต็มที่ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆมีสาขา มีกิ่งใหญ่ๆ มีพุ่มใหญ่ๆ อาจจะมีหลายๆวิมานก็ได้ จะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็ได้ และเทวดาหรือนางฟ้าที่สูงไปกว่านั้นก็คือ อากาศธาตุเทวดา อากาศเทวดาชั้นที่1เรียกกันว่าจาตุมหาราช ชั้นที่2ชั้นดาวดึงส์ ชั้นที่3ชั้นยามา ชั้นที่4ชั้นดุสิต ชั้นที่5ชั้นนิมมานรดี ชั้นที่6ชั้นปรนิมมิตวสวัสดี และสูงขึ้นไปกว่านั้นก็เป็นพรหม ฉะนั้นนางไม้ที่แสดงตนว่าเป็นลุกขเทวดา ป้าก็เชื่อว่าของจริง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาให้ลาภได้ตามสัญญา แต่ป้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าความจริงต้นไม้หลายๆต้น หรือทุกต้นที่มีแก่น พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าต้องมีลุกขเทวดาอาศัย แต่ทำไมต้นไม้หลายๆต้นจึงไม่ตกน้ำมัน อันนี้ป้าก็ไม่เข้าใจ เอาละหลานรัก เวลานี้ก็บ่ายมากแล้วนะ หยุดคุยกันสักครู่ เดี๋ยวไปนั่งกรรมฐานกันสักพักหนึ่ง ถึงเวลา2 ทุ่มเลิกกรรมฐานและคุยกันใหม่ก็แล้วกัน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล จงมีแก่บรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่าน หรือผู้อ่านทุกท่าน และในเรื่องของเสาตกน้ำมันตอนแรกนะคะ ก็ได้จบกันลงไปแล้วนะคะ ก็เป็นที่รู้กันว่าเสาตกน้ำมันต้นนี้นะคะ ก็มีลุกขเทวดาประจำอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งเรียกง่ายๆว่าเป็นนางฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าหากว่านะคะเราสามารถที่จะสื่อสารกับท่านได้เนี่ย ท่านก็คอยให้ความคุ้มครองช่วยเหลือนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวสนุกๆของเสาตกน้ำมันในตอนแรกนะคะ เสาตกน้ำมันยังมีอยู่อีกหนึ่งตอนค่ะ และเดี๋ยวเบลจะนำเอามาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านกดติดตามช่องของเบลเอาไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่รับฟังกันแบบเพลินๆยาวๆก่อนใครเลยค่ะสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ สวัสดีค่ะ